ต้นสังกัด พีพี โร่แจงดราม่าก๊อปชุดศิลปินเกาหลีเกิดประเด็นดราม่าที่มีการถกเถียงสนั่นโลกออนไลน์ กรณีของนักร้องนักแสดงหนุ่ม พีพี กฤษฏ์ใส่ชุดสีชมพูขึ้นโชว์ตัวในงานอีเวนต์หนึ่ง แต่มีคนพบว่าชุดดังกล่าวของ พีพี มีดีไซน์ที่เหมือนกันกับแบรนด์โมเมนตัมที่ศิลปินเกาหลีชื่อดังแทยัง เอส เอฟ เก้า สวมใส่ขึ้นโชว์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด พีพี กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์ ก็ได้ออกแถลงการณ์ต่อเรื่องที่เกิดขึ้นว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องเครื่องแต่งกายศิลปิน พีพี กฤษฏ์ในงานอีเวนท์ที่ผ่านมาที่มีดีไซน์เหมือนกับแบรนด์โมเมนตัมที่มีอยู่ก่อนแล้ว ทางต้นสังกัดไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้พูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงจากทุกฝ่าย รวมถึงทีมเสื้อผ้าพยายามติดต่อทางดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ดังกล่าว เพื่อแสดงความเสียใจพร้อมกล่าวคำขอโทษ ทางนี้เสื้อผ้าชุดดังกล่าวเป็นเสื้อผ้าที่ทางทีมเสื้อผ้าจัดหาไว้ โดยตัวศิลปิน พีพี กฤษฏ์และต้นสังกัดไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบ รวมถึงจัดทำชุดและไม่ทราบมาก่อนว่าดีไซน์เหล่านั้นเหมือนกับของแบรนด์อื่น แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ทางต้นสังกัดและทีมงานทั้งหมดรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และต้องขออภัยทางแบรนด์และดีไซเนอร์เป็นอย่างสูง โดยในอนาคตจะระมัดระวังให้มากกว่าเดิม และจะไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก พีพี กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์